อุ้ยผมลืมซ่อมหน้ากาก หมวกให้หน้ากากแตก เข้าในเลยพี่ปืนลูกซองเล่นนอกไม่ได้
เย้
อุ้ยพี่เบิร์ดมี quest ป่ะ
ไอ้ส่งตรงเรดาร์ครับ
เคสเดียวกันกับพี่เบิร์ดครับ
เอาไง พาแกไปก่อนไหม
ของเราเคสอะไรอ่ะ
ปืนผม bug ไฟฉายผมไม่ติดอีกแล้วป่ะเนี่ย
หาของ
ไฟฉายผมไม่ติดอีกแล้วป่ะ
เนี่ยก็ติดอยู่นี่ไง
มันติดอยู่ใช่ไหมผมเห็นไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรก็ใช้งี้แหละ ไม่บังตาตัวเองเยอะ ใครบอกผมว่าสามนัดตายวะ แต่คนบอกผมมั่วจัดอ่ะเอ้ยโดนสแกนพี่
เสียงกระสุนวิ่งผ่านหัวทำฟิว
โดนสแกนโดนสแกน
นี่โบสของตกใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โบสของไม่ตกไม่เล้าใจ
ไปไปไป
ไป
เข้าเลยเข้าเลย เล่นนอกเสี่ยวจัดลูกซอง ข้างในข้างใน
อย่าลืมปิดประตูนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็จะปิดร้านพี่เบิร์ด
ของทหาร ของทหารหาจากไหนวะเนี่ย
มีอีกตีหรือเปล่า
ผมวิ่ง safe ฟรีล่างเลยนะฝั่งนู้นอะเราเปิดเร็วกว่าไหม
เจ็ดเคไม่ได้
ประตูฝั่งนี้มันยังไม่มีใครมาเปิดเลย
เออโอ้ย
ยังไม่เจอของทหารเลยครับ
อ๋ออันนี้คือของทหารใช่ไหมไอทีไม่นับใช่ไหม
ของ
คลังแสงอะ
ทหารนะ
นับจากของทหารวัด
โอเคโอเคโอเค น่าจะได้หาช่วย
เขาเปิด safe อุ้ยในเสื้อ มีช่องแหละช่องเดียวหมดเลย ใครยิงบอทอ่ะ ข้างนอกอ่ะ
บอสปะ
ไม่ไม่ไม่
ผมยังไม่ได้ยิงนะ ผมยิงบอทตายไปตัวหนึ่ง
ประตูฝั่งเนี้ย มันยังไม่เปิดยังไม่เปิดโอเค ถ้าเปิดประตูผมได้วิ่งเข้ามา
เออ
เซฟฟรีชั้นหนึ่งอีกอันหนึ่งเปิดยังครับ
น่าจะหมดละ
ตรงไหนครับตรงผมเหรอ
เปิดยังพี่
เหลือแต่ใต้ดินละ
เสร็จแล้วตรงผม
โอเคโอเค ผมหาของทหารไม่เจอเลย
โอ้หายากอยู่เด้อนี่
ช่วยหาเลยช่วยหา
มีอะไรบ้างอะครับ
สีม่วงขึ้นไป
ใครยิง
ผม
พวก กล้องส่องทางไกลวิทยุอะไรพวกนั้นนะพี่
เออโอเคพอจะจำได้อยู่
โอ้ยากเลยนะ จำได้จำได้
ถังน้ำมันถือว่าเป็นของทหารไหม
เอ้ยขอเลยละกัน
ไม่ไม่น่า
บอก ได้ไหม
มีคนกด safe ฟรีครับ
ผม
โอเค
ชั้นล่างชั้นล่าง
งั้นผมขอห้องข้างๆแล้วกัน
อุ้ย
ไม่ขายแล้วบัตร
โถ่
เฮ้ยพี่โดนเหรอ พี่โดนเหรอ
เอามาโชว์หน้ากูอีก
อย่างวะ
ไอ้คน
อะไรอ่ะ
สีเหลืองๆอ่ะสิงโต นึกว่าศัตรู
เฮ้ย
อ๋อมันตั้งอยู่ที่เด็ด
จะยิง ไม่รู้เขาน่ะต้องถามเขา มากดต่อหน้ากู ปาระเบิดไฟใส่เลย อี มันที่หาของด้วยอยู่ก็โชว์สิงโต
พี่อาร์ได้สิงโตเหรอ
เออ
พร้อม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 สิงโต
เออ
เนี่ยเงียบเลยนะ6ช่องด้วย
เต็ปแรกเต็ปเดียว
โอ้สบายใจอยู่เลย
ยิ้มเลยเด็
เอ้าผมเปิดไม่ได้เอ้าผมต้อง ห้องอาวุธบัตรอ่ะอ๋อชั้นบนเหรอ
โอ้โห
ห้องอาวุธคือข้างบนใช่ไหมพี่
คนคนคน
ไม่ใช่ห้องเซฟ
อืมมาแล้วเหรอ
โอเค
แล้ว
ตายตาย
มีอีกไหมพี่
เห็นตัวเดียวอ่ะ อาร์ตเห็นกี่คน
คือตายยังไม่ทันได้ยิง
สวน
ไม่ทันได้ยินเสียงปืนเลย
ไม่ยิงเข้าหน้าเนาะ
ยังไม่ได้ยินเสียงปืนพี่เลย
น่าจะหมดละ
เห็นตัวเดียวแหละ
ได้เสียงเอื้อผมได้ยินเสียงเอื้ออยู่ตอนที่
เออ
เบิร์ดยิง
โอ้ย
ชุดเดียวตายเลยอ่ะ
โหดจัดเลย
ดูคลิปย้อนหลังได้ดูคลิปย้อนหลังได้
หมี
ห้าสี่
คนใช่ไหม
เขามีรี
มี dog tag อยู่กับพี่
เอาไงกดเรือออกเลยไหม
ได้นะได้นะ เฮ้ย
MPX คุ้มไหมถ้าจะเปิดห้องอาวุธ
ไม่คมครับ
โอเค
แต่ถ้ามันเปิดมาฟรีก็เปิดเถอะ
ใช้ปืนอะไรยิงผมว่าเกือบแตก
ปืนปลากับสกา
มันเข้าทางเราใช่ไหม อันนี้เปิดออกใช่ไหม
ใช่ครับเปิดไอ้ตรงไอ้เรือ
ต่อมันแตกไปอ๋อไม่ใส่หมวกมาเหรอพี่
ชั้นล่าง
พี่ยิงเข้าหัว
ทิ้งของกูได้หน่อย
นี่
เอาไหมเอาไหม
ดูพี่เขา
พี่นี่ฮะ
มันไม่ใส่หมวกมาดิ
คืนครับ
น่าจะมาตัวเดียว
อันนี้เปิดออกไหน ใต้ดินเหรอ
ใต้ดินครับใต้ดิน
ใช่ครับเรือ
ไม่ใครยิงอ่ะพวกเรา
พี่บอสนั่น
กูยิง
อ๋อ
ยิงบอทนั่นแหละ
เดี๋ยวกี่นาทีครับขอปาเพิ่มหน่อย
ไปเรามารอข้างล่างมา
ไปพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวกี่วิครับผมขอเพิ่มหน่อย
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจิกโกโล
120วิครับ
ฉันจำทางลงได้แล้ว
เราไม่เจอจริงของทหารอะ
โอ้ไม่เจอจริงว่ะ
ของทหารมันน่าจะหาข้างนอกง่ายกว่า
เพราะว่า พวกในบังเกอร์ มันจะมีบังเกอร์ให้หา ไอ้ตรงใต้ดินน่ะ มันจะมีของปะ
เออใช่ใช่พวกกล่องจะเยอะอยู่นะ
กล่องเขียวอ่ะกล่องเขียวเข้มอะ ผมวิ่งวนไหนเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไปโชว์น้อง
ตอนนั้นผมเจอของแดงตรงไหนนะพี่
ไปโชว์น้องบอล
ตอนนั้นผมเจอของแดงตรงไหนนะ
ไอ้ตรงเสียฟรีไง ตั้งเทเลอร์อยู่
ไม่ตรงนี้นี่ ตรงไอ้แผงควบคุมอะไรทักอย่าง
อ่ะ
เออ
ใต้ดิน
เออ
ไม่ง
เอ้ยจักบาททะบ่
มาแท้ตาแตกสองตา ผมชอบผมชอบ
โชว์โชว์
จุกูจุกูมีใครเห็นผมไหมมีใครเห็นผมไหม
โชว์จังเลย
ตาแรกก็หวานเลยเปิดเซฟเดียว
อะไรไง
เฮ้ย
มาแล้ว
พ่อมา
คนมาแล้ว
เดี๋ยวผมเรียกแค่
อ่ะ
คนคนคน
บอทเหรอ คน
คนคน
24 วินะเข้ามาดีกว่าพี่ โอ้รวยระเบิดกันจัด
เฮ้ย ไปแล้วจ้า
ยังโหด
จักรี
เหมือนโครง